สวัสดีครับพบกับรายการ Classic Gamer วันนี้เรามากับเกม Crysis 2 นะครับ ไอ้สคริปเปอร์ ไปลุยกันเลย นะครับ เกมนี้ก็ภาค 2 แล้ว มีนานละ แล้วก็รอภาค 3 นะครับ เหี้ยโหลดช้าจังวะ เดี๋ยวเว้ย เกมนี้มันโหลดช้านะครับ แต่มัน
Swordfish 3, please confirm your status.
อันนี้ของผมก็ตัวเกมภาษาไทยนะครับ
This is Swordfish 3.
อ่านกันได้เลย
Point South 1. Periscope down.
Roger that. Confirming point south 1. Swordfish 3, can you describe any
ตอนนี้เราอยู่ในเรือดำน้ำนะครับ
Negative, Command. No visible activity. This place is like a tomb.
โอ้ อยากบอกว่าภาพสวยมากครับเกมนี้เคยเล่นแล้ว
So what's the word?
Sit till we get orders to deploy. Kill us some bad guys. Suck it up, Marine.
There's no bad guys up there, Folsom. Keep telling you this is strictly humanitarian crisis. Ebola or some such shit. Tell him, Alcatraz.
Alcatraz ain't talking much this morning.
มองหน้า ทำไมวะ
Contrary to popular belief, people,
ข้องใจไอ้สัส
not good for your health. Right out?
ต่อยได้นะไอ้ เหี้ย
Nod your head. You're alive.
กูล็อกก็ แค่นี้ละ
Anyway,
ให้กูใส่หัวล็อกโชว์นะ
it's bullshit. You don't call force recon for an EMAT evac. There are bad guys up there. I swear. I can feel it. Get the hell off me, man.
Listen up, Marines. Time to go get this Dr. Gould.
อะไร
Get your asses forward. Get scuba gear on.
ดร.
10 minutes.
กูอะไร
Weapons prep.
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงเกมดังไป นกหูครับ เดี๋ยวว่าเสียงเพลง ลดมาลดมา งี้สิวะ ต่อกัน เลย
I told you, you don't take out the Ebola virus with an M16.
ครับ
Yeah, just don't shoot this Gould, okay?
ใครวะเนี่ย
Man, I heard it was an alien invasion.
<laughs> Yeah, right. Illegal aliens.
ผู้เชี่ยวชาญทางนาโนนะครับ
What the fuck was that?
เดี๋ยวมันเหี้ยอะไร โอ้ไอ้เหี้ย
Get out, people!
ออกไป
Abandon ship. Repeat, abandon ship. Catastrophic hull breach. Control, we are hit.
สละเรือครับสละเรือ
Repeat, we are hit. Abandon ship.
สละเรือสละเรือเร็วเร็วเร็ว โอ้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  ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ภาพพี่แกนี่สุดยอดครับ ภาค 2ขนาดนี้ 3 จะเป็นไง
Hell happened here, man? Torpedo?
The hatch is under! Gotta dive!
โอ้ยกูเปิดประตูอีกเปิด
It's jammed!
เฮ้ยเฮ้ย
Give me some help here!
กดอะไรวะกดอะไร อ้าว เปิดได้เองเลยครับ โอเคเท้าด้วยครับโอ้ เกมนี้ก็ไม่เลวครับ เราคนดีให้เพื่อนไปก่อน ไปสอด ดำน้ำไปแล้วเย็ดเค อ๋อเราต้องว่ายไหมเนี่ยอ๋อต้องว่ายนะครับ ภาพสวยมาก อย่าตดนะเว้ยเฮีย อ๋อในน้ำยังล็อกได้ครับ ก็ จะตายแล้วจะตายแล้ว ไอ้เฮีย ขึ้นสู่ผิวน้ำ ไอ้เฮียขึ้นไป ขึ้นทันไหมวะทันไหมทันไหมต้องทันครับเพราะเราเป็นพระเอกครับ โอ้ ปางตายครับ เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเนี่ย
Chino! Chino!
อ๋อ
Didn't make it, man. Alcatraz is last out. What happened to these people, man? Just don't touch them.
โอ้ มีศพนอนเต็มเลยครับ
Hey! Looks like Lady Liberty took some heavy fire!
เฮ้ยอะไรอะ โอเทพีสิริภาพ เน่าในแล้ว
Yeah, she's still standing though. Stubborn bitch.
อะไรใต้น้ำอะ
Hey!
อะไรวะ เฮ้ยอะไร ตูม ตกน้ำอีกแล้วครับ
Hostile!
โอ้ เหี้ยอะไรยิงวะอ๋อไอ้เหี้ยนี่ยิงนะครับ ลบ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 ดำลง กูจะตายแล้วไอ้โสด เราน็อกนะครับเราน็อกสลบไป เฮ้ยใครอะ โอ้หล่อสัตว์ไอ้เหี้ย โอ้ยชุด Crysis นะครับชุด Crysis อ๋อ สุดยอดไปเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อไหร่กูจะได้ว่าชุด
Where's my support? Where's the sub?
เฮ้ย กองหนุนเราเป็นกองหนุน
Fucking sub took you all out? That can't be. Gould's counting on us.
โอ้เสียง
Alcatraz? That's your name? Alcatraz. Destiny's a bitch, huh?
เอาคลาสแชทนะ
It'll be on you now, son.
เรา ชื่อ เรียกเราไอ้หนูเหรอ จะบอกไว้ให้เราอันใหญ่กว่ามันเยอะนะครับ เอ้ชุด Crysis ไอ้สัตว์ skip ไปไม่อยากดู อ่ะโหลดนาน โหลดเข้าไปครับ โหลดโหลดโหลดสิ โหลดสิจ๊ะโหลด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  อ๋อ ท่าเรือ โอ้นี่ท่าเรือมึงอะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยได้ชุดไอ้สัส เฮ้ย ดูมือตัวเองครับไม่เคยเห็น ตึบ ตึบ แดมแจแดม ตัวเหี้ยอะไร โอ้โคตรขยะแขยงอะ เก็บปืน มา ยิงซ้ำแม่งเลย เส้นเลือด
Alcatraz, this is all I can do. It's all I can do for any of us.
ภาพบันทึกนะครับ
You're my last shot here. Gould's last chance. Last chance for all of us. I'm used up. I'm a dead man walking. I'm
โอ้
contaminated. But you can finish this thing.
อ๋อมาเอาชุดให้เรานะครับ
You have to. You have to.
โอ้ไอเหี้ยมันแก้ผ้าเราวะโอ้อาเบะชัดๆแม่ง
Welcome to the future, son. Welcome to the war. Oh yeah, one last wish. It won't let me go that easily. Symbiosis. Gotta break the link.
หยิบปืนแล้ว
I gave you the suit. Gave you my life. Promise, promise me. Fine, Gould. It's all I can do now. You are all I can do.
โอ้ มันแอบถอดชุดเราครับ
They used to call me Prophet.
มันเกย์แน่นอน
Remember me.
กระสุนหมด ปืนมึงนี่เป็นอะไรที่เยี่ยมมากต่อยต่อยต่อย ต่อยในต่อยต่อยสัตว์
Cobalt 7. We got fresh bodies on the beach here.
มีตัวเฮียอะไรไหม
Ones too, I think.
เย็ดโค เก็บไฟได้ ขว้างแม่งเลยโอ้แตกเลยครับ
This is Dr. Akila EMAT Crisis Team 1. We're at fifth day now, and we've still made virtually no progress in halting
เอาไปด้วยก็ไม่ได้เซ็งเป็ด
victims of Manhattan virus.
Prophet? It's Gould. You read me?
เฮ้ย
Prophet!
ได้ยินกูไม่สัตว์
Always
อ๋อมีไวรัสนะครับ
In the end, we can do nothing but watch these people die. And our situation has not been helped by heavy-handed
วิ่งข้าม เฮ้ย นี่แน่
Prophet, listen to me.
เฮ้ยเสียง ปืน
I don't know if you can hear this, but they're coming for you.
พวกเราเปล่า
You have to find those Marines.
ไปทางไหนอะ ทางนี้อะ ถึงจุด checkpoint ครับ โอ้บี้โอ้โห แสบตามาก โอ้อันตรายอันตราย กระสุนอยู่ตรงนั้นนะครับต้องไปเอา มาร์ค เอามาร์คกด F นะครับ
Listen, Prophet. Cell are all over downtown looking for you. I'm sending you my coordinates.
He's out there somewhere. Understood.
ไอ้เหี้ยโด อะไรอะ ไม่สนครับเราเก็บปืนต่อ ยิงแม่งยิงแม่งสัตว์ตายแล้วคนหนึ่งครับ ออกมาสิสัตว์ ยิงขู่ยิงขู่ไอ้เหี้ย ลุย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  โอ้ทหารแม่งโหดไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วทำได้ป่าวะ ไม่ได้ครับ ต้องออกมาทั้งตัวเลย ยิงมั่วยิงมั่วไอ้สัตว์ เปลืองกระสุนโอ้ย reload แล้วไอ้สัตว์ พ่อมึงเหรอพ่อพ่อพ่อ โอ้สมั่งไอ้สัตว์ ปืนใครโหด ปืนมันโหดนะครับ ไอ้กด spacebar โดดค้าง shift วิ่งนะครับ มาลุยได้ต่อครับมา แม่งเกมนี้ไม่ให้เราเห็นหน้าพระเอกเลยนะครับ พระเอกต้องไม่หล่อแน่นอน ไอ้สัส เข้าไปเลยครับ จุด checkpoint ยังวะ ยังไม่ถึงนี่เหรอ
What was that?
อะไรอะ กด E อ๋อ กด E ล่องหน In dead อ๋อ ถ้าเคลื่อนไหวเยอะก็จะ พลังงานก็จะลดเร็วนะครับ ไหนพลังงาน ไป
What I want to know is, how come Lockhart's got such a hard-on for this guy in the suit?
โอ้ย เกิดอะไรขึ้น What the fuck is this
It's not like we don't got
หยิบแล้ว วาง แม่งเลย
worried about, right?
โอ้โห สุดยอดอะ
Suit's a major biohazard, man. Prophet runs around town in that thing, it's just spreading the virus.
หยิบแล้วโยนทิ้งอะ มันไร้ค่ามากครับ
Maybe even triggered this whole outbreak in the first place. I don't buy it. This shit is personal.
ทางออก
See, the way I heard it, Lockhart had a nephew in the nanosuit program, and something went wrong.
เดินผ่านไปเรื่องไงวะ
They say this prophet went crazy, killed a whole bunch of these nanosuit guys, and Lockhart's nephew was one of them.
อยากฆ่าวะ มีฆ่าปะ
Prophet Fred. Nah, you heard wrong. Lockhart was against the whole nanosuit program right from the get-go.
สามเหลี่ยมนี่คือ ศัตรูนะ ครับ
Never trusted it, always said to go back.
มีคนสองคนไป
Lockhart told the Crynet board to can the program years ago. They just wouldn't listen. I'd say he called that about right. You know how many of these rooms section this prophet took out on his way downtown?
เราต้องนั่งไปนะ ครับ ถ้านั่งนี่พลังงานจะลดน้อยลงนะครับ
Guy's gone completely off the rails. I'm looking for some major payback here.
ไอตัว เฮียนี่ก่อนเล ย
Amen to that. What?
ไอสัตว์พลังงานหมดห้อง ไอเหี้ย ไอเหี้ย ไอสัตว์ เห็นกูพ้องอ่ะ โอ้ย จะตุ๋ยสักหน่อย
Prophet, listen.
ปืนกระบอกเดียวกับเรานะ
I'm outside the evac center.
อ่ะ ไปได้
You have to get here. I don't know how long I can hold out.
ขึ้นทางนี้ Checkpoint แล้ว โอ้ย ผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปยาว อัพช้า สวัสดีครับ